อรุณเบิกฟ้านกกาบบินนะครับสวัสดีทุกคนนะครับพวกผมบีแบร์นะครับวันนี้นะครับกูได้มาเล่นใหม่ฮะ จริงๆอะเหมือนผมไปถามผู้รู้ผู้ชำนาญการมาแล้วนะครับ ID ที่ผมซื้อมานะครับเขาบอกว่าติดคุณแกนะครับแล้วทาง Roblox ได้ลบหายออกไปนะข้อดีก็คือ กูเสียตังค์ครับ <laughs> ข้อร้ายก็คือได้เล่นใหม่นะทุกคน อันนี้ผมก็เลยมาเล่นใหม่ผมก็เลยว่า เราก็ทำแบบเป็น EP แม่งเล่นให้มันเท่ไปเลยจาก rank กากๆแม่งไป rank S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  โคตร S ไปเลยอะ แรกๆนะผมไม่ได้ทำอะไรนะ ผมก็ไปตีตามปกติของ monster ไอตีตัวนี้ไปก่อนแล้วเราก็มาสกัดกันไปเลยนะฮะผมก็ไล่ตีไล่ตีไล่ตีไปเรื่อยๆตีแล้วตีอีกตียับเยินนะก็ได้มา3ตัว4ตัวตอนนี้ก็ลุมมันที่เรียบร้อยนะลุมยับลุมเยินก็ได้มาที่เห็นนะฮะแล้วผมก็มาตีตัวใหม่มันที่เรียบร้อยนะจังหวะนั้นเอง ผมก็ได้ตามที่เห็นนะฮะ rank E ของไอ้ผู้เฒ่านะครับผมประมาณ3ตัวตอนนี้เป็น4ตัวแล้วนะครับผมก็ได้ฟาร์มยับฟาร์มเยินไป ผมก็ได้ทำการ AFK ดูเวลาผม AFK ไปแค่นิดเดียวนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับกู AFK ไปแค่นิดเดียวนะผมก็ได้นะผม AFK ไม่ถึงวันนะผมก็ได้ของทางด้านของชิรุมาแล้วผมก็พามันฟาร์มแล้วก็มาซื้ออาวุธนะผมพาฟาร์มมันที่เรียบร้อยจนคิดว่าเวลมันตันนะผมตีตัวนี้นะ10นาทีนะผมนะครับผมใกล้จะเวลตันแล้วแล้วผมก็มาตีตัวนี้นึงแล้วก็ได้ทำการเวลตันที่250จังหวะนี้ผมก็ มาที่เกาะมุดนะครับเพื่อจะมาหามุด rank A rank B rank S ตามที่ใน YouTube เขาบอกนะครับซึ่งก็เราก็ตียับเยินไปนะนี่ฮะเราก็ได้เป็นทางของด้าน rank A rank B นะแล้วก็จบคลิปนะผมก็ได้ทำการนี่ แล้ว gate ก็เปิดพอดีนะครับเป็นทางด้านของ dungeon rank C นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นผมทำอะไรผมก็ดึกแล้วแหละที่ผมเข้ามาเล่นนะผมก็ กดไปเถอะผมก็ได้ทำการรียับรีเยินนะเพื่อนๆจริง10นาทีนะ <laughs> ว่ามันผมต้องกดมือด้วยไงประเด็นนะแล้วเราก็เผลอหลับเผลออะไรผมก็มาที่เกาะมุดอีกเช่นเคย มาตีของทางด้านของเจ้าราชานะผมเป็นราชามุดนะผม เนี่ย ผมก็ได้ยับเยินผมคิดว่าตอนนั้นอะยังไงผมก็สกัดได้อยู่แล้วแต่ความเป็นจริงคือผมไม่สามารถสกัดได้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแล้วกันนะผมก็มาลงหอคอยอย่างที่เห็นนะเพื่อว่าอย่างน้อยก็น่าจะได้ rank S แล้วกันแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดผมได้ rank S มาแค่ไม่กี่ตัวนะอยู่ทั้งหมดอยู่ประมาณ4ตัวนะครับผมแต่เห็นตอนนี้ซึ่งผมก็เป็นมือใหม่สำหรับการเล่น Roblox แค่แบบไม่กี่ครั้งเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแนะนำเทคนิคให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับไปละบ๊ายบาย